คุณผู้ชมค่ะขอแสดงความยินดีกับทางซ้อแอนอรดีด้วยนะคะ ล่าสุดนี้ค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ เป็นรางวัลชูเกียรติเลยนะคะคุณผู้ชมครั้งนี้นะคะ ทางซ้อแอนอรดีเนี่ยได้ออกมาโพสต์ขอบคุณด้วยค่ะ โดยทางเพจแอนอรดีแฟนเพจนะคะ ได้ออกมาโพสต์ขอบพระคุณนะคะ โดยบอกว่ากราบขอบพระคุณท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และคณะกรรมการที่ได้มอบโล่ชูเกียรติ วัฒนคุณาธร ผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงวัฒนธรรมให้กับแอนในโอกาสวันสถาปนากระทรวงวัฒนธรรมครบรอบ 22 ปี แอนดีใจเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ นี่นะคะพี่น้องคะ เป็นการมอบโล่ชูเกียรตินะคะคุณผู้ชมคะโอ้โห ครั้งนี้นะคะซ้อแอนอรดีนี่คือแบบ สุดๆเลยนะคะ รางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่พอสมควรค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าทางซอแอนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ภูมิใจน่าดูเลยค่ะคุณผู้ชม โดยที่ซอแอนนะคะก็ได้ออกมาขอบคุณนะคะ แล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะที่ได้รับโล่เกียรติคุณครั้งนี้นะคะ โดยเนื่องจากโอกาสในวันสถาปนากระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ในครบรอบ 22 ปีนะคะคุณผู้ชมคะ นี่นะคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะซ้อแอนอรดีนะคะ ได้รับรางวัลหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่เพียงว่าครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะของขอนแก่นเหมือนกันนะคะ บ้านซ้อแอนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคือซ้อแอนเนี่ยสุดยอดจริง ๆ เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ วัฒนาคุณาธรนี่คืออย่างไร ซึ่งทางซ้อแอนอรดีนะคะ ก็เพิ่งได้รับโล่เมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมานี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมแฟนคลับต่างก็ร่วมแสดงความยินดีกันเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมคะ นี่นะคะอยู่ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติที่กรุงเทพนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะก็แสดงความยินดีกับทางซ้อแอนด้วยละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะรักษาคุณความดีไว้แบบนี้ตลอดไปนะคะ แฟนคลับหลายๆคนนะคะ บอกเลยว่าจำกันตลอดนะคะว่าซ้อแอนเนี่ยได้รับรางวัลอะไรบ้าง แล้วก็เห็นภาพทุกๆอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือสมกับที่ซ้อแอนเพิ่นได้รับรางวัลเลยนะคะ พี่น้องค่ะคือได้รับรางวัลเนี่ยแต่ละอย่างนี่คือแบบตั้งใจจริงนะคะคุณผู้ชมคะเพื่อนก็ได้คัดเลือกมาดีแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะมอบโล่รางวัลเกียรติคุณนี้นะคะ หลาย ๆ อย่างเนี่ยที่ซ้อแอนได้รับเนี่ยก็คือตั้งใจที่จะมอบให้ซ้อแอนเลยค่ะคุณผู้ชมคะคือเพื่อนก็คิดดีแล้วแล้วก็ด้วยรวบรวมหลาย ๆ อย่างนะคะพี่น้องคะไตร่ตรองอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ คือคุณสมบัติซ้อแอนเนี่ยคือผ่านหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ก็สมกับที่เพิ่นได้นั่นแหละเนาะค่ะพี่น้อง คือซ้อแอนเนี่ยเพิ่นกับมีความดีนะคะ หลายๆ อย่าง แล้วก็เป็นคนที่มีเกียรติพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นหมอลำคนหนึ่งนะคะ ที่แทบจะไม่ใช่แบบว่ามีแบบข่าวฉาวเยอะนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็มีแต่ข่าวบ่ดีแบบนี้บ่มีนะคะ ซ้อแอนเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติตัวดีมาโดยตลอดเลยนะคะ ได้รับคำชื่นชมยกย่องนี่ก็เยอะพอสมควรค่ะคุณผู้ชม ไม่แปลกใจนะคะที่ซ้อแอนได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ก็ยินดีนะคะกับซ้อแอนด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็สมเกียรติมากๆค่ะที่ซ้อแอนได้รับรางวัลค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ขออัปเดตคิวงานของซ้อแอนด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับวันที่ 3 ตุลาคมนะคะ จะไปอยู่ที่สมุทรสาครนะคะ วัดท่ากระบือนะคะคุณผู้ชมคะ สามารถพบพ้อเจอกันได้นะคะพี่น้อง สำหรับซ้อแอนอรดี แล้วก็วงอรดีแบนด์นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าคิวงานปีนี้ก็หนักอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะเดือนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าซ้อแอนนี่ปังจริงๆ ปังทุกงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอรดีแบนด์แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาดูคิวงานวันอื่นของซ้อกันบ้างแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันที่ 4 นะคะ งานนมัสการถ้ำฤาษีเขางูนะคะ อยู่ที่อุทยานหินเขางู อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ แล้วก็วันที่ 5 นะคะ อยู่ตลาดปอปาตาสิทธิ์นะคะ 53 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนั่นเองค่ะ แล้วก็วันที่ 7 เป็นคอนเทนต์ออนไลน์นะคะคุณผู้ชม วันที่ 8 นี่งานเลี้ยงเกษียณอายุราชการอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อัปเดตนะคะสำหรับคิวงานของหมอลำใจเกินร้อยบ้างแล้วกัน อันนี้คือคิวงานคร่าวๆนะคะ อาจจะไม่ได้ไล่ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมคะ ส่วนงานใจเกินร้อยเนี่ยก็จะมีวันที่ 10 นะคะ อยู่ที่รังสิตปทุมธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็วันที่ 11 เนี่ยค่ะ อยู่ที่บางกะปิจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็วันที่ 19 นะคะ ใจเกินร้อยเหมือนกันค่ะ อยู่ที่อำเภอพังโดนนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันที่ 22 งานเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีงานอรดีแบนด์ค่ะ แล้วก็ของใจเกินร้อยด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะคุณผู้ชมค่ะ บางครั้งก็รับ 2 งานแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปงานนั้นบ้าง มางานนี้บ้าง งานตัวเองบ้าง งานของ AB บ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ คือเยอะไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมคะ ทั้งที่ก็ตอนนี้นะคะ รายการสำหรับหมอลำไอดอล 2 ก็ยังถ่ายทอดอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ยังมีอัดรายการตลอดนะคะคุณผู้ชม สำหรับเดือนนี้ก็จะมีเทปบันทึกรายการนะคะสำหรับหมอลำไอดอล 2 เนี่ยวันที่ 23 นะคะ ที่ซ้อแอนจะต้องได้ไปอัดรายการอีกนะคะ ก็ฝากติดตามฝากตามเชียร์ด้วยนะคะ รักใครชอบใครก็อย่าลืมไปเชียร์กันให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับหมอลำไอดอลนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็วันที่ 26 นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะเป็นการบันทึกเทปรายการหมอลำไอดอลด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือเดือนนี้ก็คือ 2 รอบนะคะ แล้วก็มีงานของใจเกินร้อยด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไป 2 งานเลยค่ะ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ กะถ่ายเวิร์กพอยต์เสร็จแล้วกะไปต่ออยู่ลพบุรีนะคะพี่น้องค่ะ เดินสายสองงานกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ก็คร่าวๆรายการคิวงานของซ้อแอนค่ะ แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยก็จะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะคะ ทางเพจนะคะ Facebook ของซ้อแอนนะคะ พี่น้องค่ะว่าอัปเดตคิวงานวันไหนไปที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าแอดเองเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะคะ ก็จะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับข่าวสารของซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ทางซ้อแอนอรดีกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะ อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นค่ะ งานนี้นะคะซ้อแอนอรดีนี่มีงานเยอะกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะ ถ้าใครติดตามก็น่าจะรู้ดีนะคะ ไม่ว่าจะอัดเทปรายการที่ Workpoint นะคะ ก็ 2-3 วันต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมีหมอลำใจเกินร้อยอรดีแบนด์อีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห งานเยอะจริงๆค่ะ บางวัน 2 งาน 3 งาน วิ่งงานกันแบบจนเหนื่อยเลยนะคะเนี่ย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทางซ้อแอนด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ